สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง ผมผู้รีวิวนะครับ ช่างยนต์ บี บี กันลำปางนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสินค้านะครับ ที่มาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ถือว่า เป็นช่วงปีใหม่อยู่นะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นปีและต้นเดือนของเดือนมกราแล้วก็ก่อนหน้านั้นเรามีทำรีวิวอัปเดตสินค้าจากค่ายอาร์มี่ในบางส่วนที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ใครยังไม่ดูรีวิวอัปเดตลองกลับไปย้อนดูคลิปวิดีโอเมื่อสัก สามถึงสาม สี่วันที่แล้วนะครับ แล้วเราได้บอกไว้ว่ามันมีจะมีปืนจาก เอ็น เค เข้ามาอย่าง เอ็ม ยี่สิบสี่ วันนี้ก็มาเพิ่มแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สองในการอัปเดตสินค้าที่มาใหม่นะครับ วันนี้จะเป็นปืนยาวซะส่วนใหญ่จากค่าย เอ็น เค ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เอ็น เค ก็ เริ่มขยับนะครับ เริ่มขยับเข้ามาทำการตลาดในไทยบ้างแล้วนะ จริงๆแล้ว เอ็น เค เนี่ยมาเป็นพักๆนะครับ ไม่ได้มาเยอะแบบนี้ แต่ตอนนี้เริ่มขยับหลายๆรุ่นเข้ามา เขาจะเก่งในเรื่องของปืนพวก ปืนกลนะครับ เอ็ม สองสี่เก้า อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวมีมาอัปเดตด้วย เอ็ม สองสี่เก้า พาพาราพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงละ เขาคือ ผมขออนุญาตนะฮะ เปิดกล่องไว้ เพราะว่าเพื่อความเร็วในการรีวิวอัปเดตนะฮะ กล่องนี้เป็นแบบนี้นะครับ เอฟ เอ็น นะครับ เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น Cyber Gun นะครับ เอ เอ็น เค โอเค เราเปิดมานะครับ Cyber Gun เอ เอ็น เค เอ่อ ตัวนี้ จะมีคู่มือมาให้นะครับสำหรับการประกอบท้ายนะครับ หรือว่าประกอบอุปกรณ์เข้ามา อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดล เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีแม็กนะครับ เป็นแม็กเขาเรียกว่าแม็กไฟฟ้าของเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้นะ เป็นแม็กไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวทดสอบให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะ ถ้า ถ้านะ ถ้ายังไม่ขายออกไปก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปืนพวก เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ย เข้ามาในไทยไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ดีลเลอร์แต่ละร้านนะครับ นะผู้ประกอบการที่มีใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ในแต่ละร้านเนี่ยในไทยเนี่ยก็แบ่งๆกันนะ ร้านละตัวสองตัวนะ ผมก็มีไม่เยอะนะครับ บางตัวผมก็ไม่ได้มานะครับ เพราะเข้ามาน้อยนะฮะ แต่ตัวเนี้ย เอ็ม สองสี่เก้า เห็นไหมครับ แล้วก็ท้าย นับท้ายก็จะเป็นท้ายตัวนี้ ประกอบสลักสองตัว แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ เอ็ม สองสี่เก้า นะ แล้วก็มีแม็ก ที่เป็นแม็กแบบนี้นะครับ แม็กสาย ประมาณนี้ให้ดูก่อนนะเพื่อนๆนะ อาจจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะ วันนี้แค่อัปเดตสินค้าให้ดูนะฮะ เอ็ม สองสี่เก้า ราคาราคานะ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เอ็ม สองสี่เก้า ตัวนี้นะ ราคา เก้าพันแปดร้อย บาท ประมาณนี้ครับอุ้ย เป็นระบบไฟฟ้านะครับเดินสายไฟมารอเรียบร้อย นี้นะครับ โอเคเบื้องต้นประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับ เอ็ม สองสี่เก้า ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ จะเป็นปืนออกแนวสะสมหรือปืนออกแนวเก็บซะส่วนใหญ่นะมา ตัวตัวที่สองตัวนี้ ในตระกูล เอ็ม สองสี่เก้า รหัสรุ่น ตัวแรก ตัวแรกจะเป็น เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะรหัสรุ่นจะอยู่ข้างนี้นะครับ เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม เค เอ็ม เค สอง พี นะครับ ต้องจำรหัสรุ่นดีๆนะผมเองก็ยังจำไม่ค่อยได้เลยมันมาเยอะจัดแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น รหัสจะอยู่ตรงนี้ครับ เอ็ม สองสี่เก้า พาราครับพารา P ตัวนี้จะเรียกว่าพารา P แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม เค วัน พี นะครับ เอ็ม เค วัน เอ็ม เค ทู แล้วก็พารา นะครับนี่ตัวนี้ จะเป็นคู่มือเดียวกันหมดนะครับ คู่มือเดียวกันหมด สำหรับตัวนี้ ต่างกันต่างตรงท้ายกับชุดหน้า เอ็ม สองสี่เก้า ตัวนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นท้ายแบบนี้ แบบนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็มีแม็ก มีแม็กมาให้ตัวหนึ่ง มีแม็กแบบนี้ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ ตัวพารานะครับแล้วก็ตัว เอ็ม เค เอ็ม เค สอง เดี๋ยวออกให้ดูคร่าวๆนะเพื่อนๆนะ อึ๊บ พื้นที่ในร้านก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ นะตัวนี้เป็นแบบนี้ เจ้าตัวนี้ท้ายเป็นแบบนี้ครับ ต่างกันตรงท้ายกับชุดหน้าลายชุดหน้านิดหน่อย นะครับตัวนี้จะราคาอยู่ เจ็ดเก้าพันเจ็ด เก้าพันเจ็ดนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เก้าพันเจ็ดตัวนี้เก้าพันห้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอ็ม เค ทู เอ็ม เค วัน เอ็ม เค ทู ตัวนี้จะอยู่ เก้าพันแปด มีอย่างละรุ่นละตัวสองตัวมีรุ่นละสองตัวเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็น เอ็ม สองสี่เก้า เรามีไม่เยอะนะครับได้แบ่งมา แล้วก็ลูกซอง นะครับทรงเรมิงตัน ตัวนี้รางครอบ รอบทิศนะมีรางติดอุปกรณ์เสริม เอ เค ศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวนะมันเรียกชื่อรุ่นว่า S นะครับ เอส อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้นะครับมีสองตัว รุ่นนี้มีสองตัวราคา ห้าพันสี่ร้อย บาท บอดี้โลหะทั้งตัวนะครับมีลูกกระสุน แถมให้หนึ่ง หนึ่งปลอกเท่านั้นนะครับ ใช้ loader โหลดเข้ามาตรงนี้ใส่ได้สิบห้านัดนะครับเป็นระบบ ปั๊มยิงปั๊มยิงระบบปั๊มยิง เป็นระบบปั๊มยิงนะครับ ท้ายเปลี่ยนพันท้ายได้นะครับเป็นแกนท้ายสามารถเปลี่ยนพันท้ายได้นะครับท้ายสไลด์เข้าออก กิฟเป็นกิฟ กิฟทรงแม็กพูเลยนะครับ เอ็ม โอ อี แล้วก็ไฮไลท์สำคัญนี่ครับ อันนี้ ประกอบไว้ให้ดูตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวขายดีนะครับ Remington นะครับ Remington ศูนย์ เอ่อ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็ม ยี่สิบสี่ ไม้แท้แล้วดูลายไม้ครับ เอ เอ็น เค Cyber Gun ดูลายไม้ครับลายไม้สวยมากราคา แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทคือ ได้ปืนนะครับพันท้ายไม้ปืนแล้วก็ scope ขาจับ scope ขาทรายนะครับ เดี๋ยวผมทำรีวิวทดสอบให้ชมนะครับว่าแรงเท่าไหร่ มีมาสามโมเดลสำหรับไม้แท้นะครับ ไม้แท้ แปดพัน นะไม้แท้ แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ ตัวพลาสติกลายไม้ นะครับ พลาสติกลายไม้ก็เป็นตัวนี้ คือพลาสติกลายไม้จะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับอุปกรณ์จะอยู่ในกล่องตามนี้นะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้ประกอบเสร็จ ครับ และก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ แปดพัน นะ ตัวพลาสติกลายไม้ หกพันสองร้อย อุปกรณ์ครบเหมือนตัวนี้เหมือนกันนะครับต่างกันนะราคาต่างกันและ ตัวที่เป็นไม้แท้ นะครับไม้แท้แต่เป็นสีดำเป็นไม้แท้นะครับ เป็นไม้แท้ๆเลยไม้เนื้อแข็งนะครับอบกัน การปวกกินมาเรียบร้อยแล้วนะจากโรงงานอ่าตัวนี้ จะ เป็นพันท้ายไม้แท้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย พันท้ายไม้แท้แต่เป็นสีดำนะครับ พันท้ายไม้แท้จะเป็นสีดำ คือมีสามแบบ เจ็ดพันแปดร้อย หกพันสองร้อย แล้วก็ แปดพัน นะครับ โอเค และวนกลับไปทางนู้นนะครับไปดูลูกซองตัวต่อไปเอาลูกเริ่มที่ลูกซองก่อนทางนู้นทางนู้นครับนี่มีตัวเดียว รู้สึกว่าอันนี้ได้ร้านละตัวนะครับ แต่ละร้านที่เป็นผู้ประกอบการบีบีกันก็จะได้ร้านละหนึ่งตัว ราคาไม่แรงนะตัวนี้มีตัวเดียวนะฮะ สี่พันแปดร้อย บาท ให้ปลอกมาหนึ่งอันเหมือนกันลูกซอง บรรจุสิบห้านัดเป็นระบบปั๊มยิงนะครับรหัสรุ่นอาจจะมึนๆนี่นะฮะอยู่ข้างนี่ เดี๋ยวนะ เป็น เอส อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้ เอส อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์สอง อ่าเรมิงตันเหมือนกัน ช่างเท่บอกสปริงแข็งแข็งจริงฮะ โอ้โคตรโคตรโคตรหนืดอะแบบสปริงอย่างแข็งอะเอาง่าย body โลหะนะครับ body ตัวนี้เป็นโลหะหัวกะโหลกโลหะ ด้ามกับกระโจมหน้าเป็นพลาสติกนะครับราคา สี่พันแปดร้อย มีแค่หนึ่งตัว และอีกตัวหนึ่งที่เป็นพาราออตแอดพารานะครับพารา สีทราย เหมือนกันครับได้บ่อแม็กได้แม็กหม้อมาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับได้แม็กมานะ ได้แม็กมาได้ตัวปืนอันนี้ประกอบมาเรียบร้อย สีทราย ยังไม่ทันทำอะไร ยกขึ้นมาขยับนิดหน่อย ตั้งได้แล้ว โคตรเท่เลยเพื่อนๆครับ เอ็ม สองสี่เก้า พารา ตัวนี้หนึ่งหมื่นกับแปดร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นกับแปดร้อยสีทรายมีสองตัว ได้มาสองตัวอย่างนี้ดีกว่า จริงๆมันมีแบบ เป็นขาทรายขาหยั่งก็มีนะครับตัวนั้นสองหมื่นกว่าบาทไม่ได้เอามานะครับไม่ได้เอามาไม่มีของ รุ่น เอ่อตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เค วัน เอ็ม เค วัน นะครับพารา เอ็ม เค วัน อยู่ในตระกูล เอ็ม สองสี่เก้า เนาะ ครับ มีสี่ตัว สำหรับ โมเดลนี้นะมีสี่ตัวสีดำสามแล้วก็สีทรายเรามีตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ข้างหลังเรา นะครับจะหมดละมีไม่เยอะนะฮะแต่ก็มารุ่นละ บางบางรุ่นได้มาอย่างละตัวอย่างลูกซองนี้อย่างละตัวนะ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็มีอย่างละแปดตัว พาราตัวนี้ก็มีรุ่นละสองนะครับ เอส อาร์ ยี่สิบห้า ตัวนี้ เราต้องบอกว่าเราออเดอร์ไว้เยอะมากเพราะว่า เอส อาร์ ยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นตัวที่เราทำทางร้าน ทำแรงได้ที่หกร้อยบวกครับ คือมันเป็น เวอร์ชัน gearbox เจ็ดจุดหกสอง เนาะ เวอร์ชัน gearbox ใหญ่ เจ็ดจุดหกสอง เป็นแม็กใหญ่ เจ็ดจุดหกสอง ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท้ายเต็มคือ Rifle Stoner เลยนะครับ ได้ ตัว Silencer นะครับ Silencer ดึงนิดนึงนะครับ Silencer ของ เอส อาร์ ยี่สิบห้า มาตรงรุ่นเลยแบบนี้ นะครับ ได้กิฟมือหน้ามาอีกตัวหนึ่ง นะแล้วก็ได้ rear cover ประกับซ้ายขวามาอีกในกล่องมีแค่นี้หมดแล้วนะครับเหมือน ในรีวิวเมื่อทำที่ทำไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับเกือบสองปีที่แล้วที่เราแต่งหกร้อยนะครับตัวนี้ เริ่มจากโรงงานแรงประมาณสี่ร้อยนะครับถ้าเกิดแต่งสุดๆจำราคาเซ็ตแต่งไม่ได้แต่รู้ว่า อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ ตัวนี้เรามีอยู่ สิบ ตัว เรามีอยู่เออสิบตัวใช่ครับ เรามีออเดอร์อยู่สิบตัว เรามีของอยู่สิบตัว แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ราคาณปัจจุบันนี้ ขึ้นมานะครับ ราคาณปัจจุบันนี้ขึ้นมาเป็นที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ จากเดิมที่เป็นในเวอร์ชันเดิมเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยว่าเราทำราคาไว้ที่อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ในรีวิวก่อนๆเมื่อสักปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็น แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ขึ้นมาที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ตัวนี้ ภาษีอากร ภาษีนำเข้า มูลค่าเพิ่มทุกอย่างเพิ่มหมดนะครับ แวตภาษี ดีลเลอร์ผู้นำเข้าเอาของเข้ามามีการปรับขยับราคาขึ้นเกือบทุกรุ่นนะครับ หลังจากนี้ไปก็บางตัวก็จะเริ่มทยอยขึ้น ปืนสั้นก็ขึ้นละตัวละ สองสามร้อย ปืนยาวก็ขึ้น ห้าร้อยถึงพัน นะครับ แต่คุณภาพภายในก็ยังเหมือนเดิม ค่าเงินไทยเราอ่อนด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ค่าเงินหยวนหรือค่าเงินเยนก็มีการขยับขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับ สำหรับ เอส วี ดี เนี่ยนะ อันนี้ยังยังไม่ได้เล่นเลยน่าจะกด เอากดตัวนี้ครับ กดสลักตัวนี้ กดสลักตัวนี้นะ กดแล้วก็พับออกมา เป็นดากูนอฟนะครับ ดากูนอฟ ระบบชักยิง ดากูนอฟ ระบบชักยิงแบบนี้ เป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ พันท้ายเป็นอลูมิเนียม body อลูมิเนียม grip มือพวกนี้กระโจมเป็นพลาสติกนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท เป็น เอส วี ดี ระบบชักยิง ชื่อรุ่นว่า อยู่ตรงไหนนะชื่อรุ่น แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมดูดูใบรายการให้ ที่จริงมันอยู่บนฝากล่องที่เราปริ้นแปะไว้เนาะ เอส วี ดี ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า เอส วี ดี เอส เอส พี เอส เอส พี นะครับ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท มีแม็ก แม็กของ เอส วี ดี จะเป็นแม็กแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟฟ้าหรือที่เป็น ตัวอัดลมชักยิงแบบตัวนี้ จะเป็นแม็กแบบแม็กปั่นหมดเลย บรรจุลูกได้ สองร้อย นัดนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็เป็นแม็กปั่น เอาลูกกรอกลงตัวนี้แล้วก็ปั่น แล้วก็ปั๊มยิงนะครับ ปั๊มยิง ตัวนี้ถือว่าราคาไม่แรงนะ อ่ะ เรียบร้อย สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้มีสามตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ หมดละ มีแค่นี้สำหรับ เอ็น เค เนาะ เป็นตระกูล เอ่อ เอ เค ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็น พลาสติกลายไม้ราคา ห้าพันสองร้อย บาท นะครับ เป็นพลาสติกลายไม้ระบบชักยิงเหมือนกัน อ่า ดากูนอฟนะครับ ระบบชักยิงเหมือนกัน และ ตัวนี้เป็นไม้แท้ นะครับ ไม้แท้ระบบชักยิงนะครับไม้แท้ระบบชักยิง ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทที่เป็นไม้แท้ๆนะครับอันนี้ตัวนี้ตัวหาเลยสองตัวนี้นะ ไม่เข้ามาสอง สามปีแล้วครับไม่เจอเลยนะว่ามีดากูนอฟเข้ามานะครับและ อีกตัวหนึ่ง ที่ถามหากันเยอะมากๆหากันให้ควักเลยตัวนี้ ระบบไฟฟ้า ตัวนี้จะมี Chamber Hop Up นะครับ Chamber Hop Up Gearbox เอ เค Max เป็น Max แปดเหมือนกันนะครับ Max เดียวกัน ราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาท ไม้แท้นะครับงานดี มีทั้งระบบชักยิงและระบบไฟฟ้า หน้าตาจะคล้ายๆกันแต่ดูที่ระบบนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับไฟฟ้าแล้วก็ระบบ Air Cocking ชักยิงสำหรับตัวไม้แท้นะครับแล้วก็ตัวพลาสติกลายไม้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทถูกที่สุด แล้วก็ถ้าถูกสุดก็เป็นตัวนี้ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือตัวนี้ในซีรีส์ของ เอ เอ็น เค อ่า Dragunov นะครับยี่ห้อ เอ เอ็น เค ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Cybergun แต่จริงๆแล้วมันมีตัวที่เป็น เอ็ม โฟร์ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ของ เอ เอ็น เค นะครับที่เป็นประกับกลม สีดำสีทรายแล้วก็มี ทรงซับบี้คล้ายๆกับ อี เอ็น ซี หกสองห้า แล้วก็มีทรง เอฟ เอ็น ทรงแปลกๆนะฮะอันนั้นต้องบอกก่อนว่า ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ของเข้าเยอะนะฮะ ถ้าพูดกันตรงๆคือมันมี อี เอ็น ซี เข้ามาของเราเนี่ยล็อตใหญ่ถ้าเพื่อนๆได้ดูรีวิวอัปเดตนะเมื่อช่วง ก่อนจะ Merry Christmas นะครับช่วงคริสต์มาสอะช่วงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะมันมีของ อี เอ็น ซี เข้ามาที่ร้านล็อตใหญ่มากแล้วก็ อี เอ็น ซี มีทั้งหมดอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบโมเดลซึ่ง ส่วนตัวผมผมเลือก อี เอ็น ซี สต็อกลงที่ร้านนะสต็อกลงที่ร้านเพื่อขายทาง Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ขายทางหน้าร้านแล้วก็ปืนปรับแต่งขายต้องบอกก่อนว่าที่ร้านลงไว้เยอะมากนะครับลงไว้เยอะมากนะฮะ แล้ว ผมเห็น เอ็ม โฟร์ ยี่ห้อ เอ เอ็น เค ก็มาเหมือนกันซึ่ง ราคามันไล่ๆกันแต่ทีนี้ต้องพูดตรงๆว่าเราเน้นและเราสต็อก ปืนแล้วก็อะไหล่สำหรับแต่ง อี เอ็น ซี ค่อนข้างเยอะ แต่ เอ็น เค ต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆนะว่าอะไหล่ภายในก็เหมือนกับ อี เอ็น ซี แต่ในเรื่องของ นะครับราคามันใกล้ๆกันกับคุณภาพที่คน พูดถึง เอ็ม โฟร์ เนาะ ติดยี่ห้อ อี เอ็น ซี มากๆเงี้ยผมก็เลยสต็อกตัวนั้นแล้วก็ เอ็น เค ที่ต้องขออภัยที่ไม่ได้เอามาลง ที่ร้านเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้พูดถึงตัว เอ็ม โฟร์ นะครับไม่ได้เอามาลงที่ร้านแล้วก็ไม่ได้สต็อกไว้แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ถามมา ได้ครับบางทีเราก็ออเดอร์ให้ได้นะแต่ของเนี่ยยังมีอยู่นะที่ dealer ยังมีอยู่เยอะอยู่แต่ผมก็เลือกตัวที่เป็นตัวตลาดเช่นตัว เอส อาร์ ยี่สิบห้า เนี่ย ที่มีเก็บเสียง suppressor แบบเนี้ยคนถามเยอะ แล้วก็ Dragunov เนี่ยบอกก่อนว่าคนหาเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวพารานี่เป็นตัวแปลกๆที่ เมื่อก่อนใครจะซื้อ เอ็ม สองสี่เก้า เพื่อนๆครับต้องเล่าก่อนว่า มันใช้เงินประมาณ สองหมื่น อย่างเงี้ย หมื่นห้า หมื่นแปด สองหมื่น เลยนะ ถ้าเป็นตัวพวกนี้ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาไม่แพงนะ เข้ามาไม่แพงนะครับ หมื่นกว่าบาท แปด แปดเก้าพันเนี่ยเล่นได้ แล้วก็ตัวเจ้าตัว เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยก็ มันเคยเข้ามาล็อตหนึ่งแต่เป็นไม้แท้แต่สีดำล้วนนะครับ แต่ตอนตอนนั้นนะผมต้องบอกก่อนว่ามันมาน้อยแล้วผมไม่ทัน แต่รอบนี้ก็มีออเดอร์ทิ้งไว้นะว่าถ้ามาก็เราก็ขอมาจำหน่ายที่ร้านบ้างนะฮะเราก็ได้ออเดอร์มา ประมาณสักรุ่นละรุ่นละ สองลังก็ประมาณแปดตัวแล้วก็มีอยู่ไม่เยอะนะครับมีแค่นี้ นะครับเพื่อขายในช่วงต้นปีนี้ นะแต่ทางดีลเลอร์ผู้นำเข้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีทยอยเข้ามาอีกเรื่อยๆนะเพราะว่าดีลกับทาง เอ เอ็น เค ไว้ ในหลายๆของในหลายๆโมเดลแล้วนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตสินค้าที่มาใหม่แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับแต่สำหรับ เอ็ม โฟร์ ถ้าใครอยากดู ข้างฝา ตรงนี้น้องนัทให้ดูนิดนึง คือเรามีแขวนเยอะมากนะครับสำหรับ อี แอนด์ ซี ก็ ถึงถึงบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆหาอะไรตัวไหนหรือว่าถามปืนแต่งรุ่นไหนสำหรับ อี แอนด์ ซี ทักแชทมาเดี๋ยวผมส่งรูปไปแล้วก็เดี๋ยว มาเลือกสไลด์ดูกันว่าชอบตัวไหนนะครับเรามีหลายๆโมเดลรออยู่แล้วก็ของ Double Bell ที่เป็น เอ เค ท้ายเต็มนะครับ เอ เค สี่เจ็ด ตัวท้ายสไลด์เราก็มี นะครับแต่ไอ้สติ๊กเกอร์เหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นที่แปะข้างฝาเนี่ยสติ๊กเกอร์เหลืองๆเนี่ยก็ เป็นสลากสินค้านะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแปะฉลากสินค้าที่ขึ้นโชว์ปืนที่ขึ้นโชว์แล้วเพราะว่าปืนพวกนี้นำเข้ามาอย่างถูกต้องเสียภาษีอย่างถูกต้องแล้วก็มีทาง สคบมาตรวจร้าน แล้วก็มีทางอำเภอนะครับเจ้าที่ของรัฐมาตรวจร้านก็บอกว่า มันเป็นสินค้าควบคุมเนาะแล้วก็ ให้แปะฉลากสินค้าก็เริ่มทยอยแปะเริ่มที่ร้านก็เริ่มทยอยแปะกันแล้วนะครับเริ่มทำให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูกันจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่เล่นปืนบีบีกันนะครับชยนก็จะทยอยทำคลิปวิดีโอคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมาเยอะมากแล้วผมก็ทยอยทำรีวิวที่เป็นรีวิว อ่ารีวิวทดสอบแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยให้ไม่ทันแต่หลังจากนี้ไปนะครับก็จะทยอยทำให้ในหลายๆยี่ห้อที่ยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามชมกันจนจบครับใครที่ชอบตัวไหนก็อย่าลืมกลับไปแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอนะครับทุกตัวที่เราดูมาเนี่ย แล้วทักแชทมาถามในเรื่องของราคาเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทั้งหมดที่พูดในคลิปนี้เป็น ราคาเฉพาะราคาตัวปืนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งยังไม่รวมอุปกรณ์ยังไม่รวมแบตเตอรี่ยังไม่รวมลูกกระสุนนะครับนี่เฉพาะปืนราคาเพียวๆนะค่าขนส่งพวกนี้อยู่ที่ประมาณตัวละประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท นะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่น่าจะมีน้ำหนักนะฮะน้ำหนักก็ประมาณน่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย อ่าก็เดี๋ยวมาบวกกันอีกทีหนึ่งสำหรับราคาน้ำหนัก วันนี้ต้องขอจบคลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับสามารถแท็ก ทัก Facebook หรือทัก ไลน์ เข้ามาพูดคุยพวกเราได้หรือใครอยากซื้อเก็บไปทาง ทาง Lazada และ Shopee นะครับแคปหน้าจอแล้วทักแชทเข้ามานะครับบอกว่าเอาไปลง Shopee หรือลง Lazada ให้หน่อยเดี๋ยวแอดมินตรงนั้นก็ จะเอาไปลงแล้วรอ Lazada กับ Shopee อนุมัตินะครับ แล้วคุณส่งลิงก์ให้คุณแล้วคุณค่อยไปกดซื้อนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ